ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับหนึ่งนาทีพระเครื่องเมืองไทยเหมือนเดิมครับผม ก็วันนี้นะครับเราจะอยู่กับท้าวเวสสุวรรณเหมือนเดิมครับแต่เป็นท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชอนะครับผมอันนี้นะครับชื่อว่ารุ่นเมตตาบารมีนะครับสองห้าหกสามนะครับผมก็เป็นรุ่นเนื้อเหมือนกันครับผมก็น่าจะรู้ว่าสองร้อยห้าสิบครับถ้าถ้าจำจำไม่ผิดนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยานะครับผมอันนี้จัดสร้างทั้งหมดสามสิบสามองค์นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ ดูความงดงามนะครับดูงาน นี่นี่อันนี้เป็นทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับผม ดูครับลงยานะครับลงยาที่ชุดลงยาทรงเครื่องครับ ฉากพื้นหลังเป็นฉากสีน้ำเงินนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามา ดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังจะมีหมวกของพระเจ้าตากนะครับผมแล้วก็มี code number อยู่ตรงนี้นะครับเบอร์สองสี่ครับ จัดสร้างทั้งหมดสามสิบสามองค์ครับอันนี้มียันนะครับผม อ่าครับอันนี้นะครับเด่นเรื่องโชคลาภนะครับขอโชคลาภสุขภาพได้หมดนะครับผม อ่าอันนี้นะครับดูครับสวยงามสุดๆนะครับ ใครชอบก็ลองศึกษาดูได้นะครับผม ขอบคุณครับผม